बुद्धं शरणं गच्छामि। बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि। बुद्धं शरणं
ความงดงามของเจ้าหญิงสิริมหามายาแห่งเทวทหะ
गच्छामि।
ในการนั้น พระสิริมหามายาราชเทวี มีมูลปณิธิกุศล ได้ทรงบำเพ็ญมาแต่ศาสนา พระพุทธวิปัสสีศาสดาจารย์ และในที่นี้แสดงเรื่องความพิสดารดุจจะในมหาเวสสันดรชาดก ครั้นจุติจากชาติเป็นพระผุสดี ก็ขึ้นไปอุบัติบังเกิดในดุสิตเทวพิภพ แล้วกลับจุติลงมาถือปฏิสนธิในพระครรภ์แห่งอัครมเหสี พระเจ้าชนาธิปราช ผู้เสวยสมบัติในเมืองเทวทหานคร ครั้นถ้วนกำหนดทศมาส ก็ประสูติจากพระครรภ์บริบูรณ์ไปด้วยรูปสิริโสภาค และจตุสัตถี อิทธิลักษณะพร้อมทุกประการ แลพระคันรจนาจารย์จึงกล่าวพระคาถาสรรเสริญ ซึ่งรูปสิริสมบัติว่า ตัสสาลัคนาวิสุทธาเป็นอาทิ อรรถาธิบายความเป็นสัมภาวนากถา พรรณนาพระรูปสิริวิลาสโดยพิสดาร มีทรงเบญจกัลยาณีเป็นอาทิ อย่างพระราชธิดาให้สถิตในปราสาทแก้ว แล้วให้พราหมณ์ทั้งหลายมาทำนายลักษณะ แลพรหมณาจารย์ผู้ถึงซึ่งฝั่งแห่งไตรเพท ได้เห็นซึ่งพระราชหรกุมารี จึงกล่าวสรรเสริญด้วยพระคาถาว่า อโหสุรูปา เวสานลา ชลันตา เป็นอาทิ อรรถาธิบายความเป็นสัมภาวนากถาโดยอเนกบรรยาย แล้วกราบทูลทำนายว่า พระราชธิดานี้ทรงพระอุดมรูปสิริวิลาส จะปูนเปรียบเสมอสองนั้นมิได้มี ทรงซึ่งนารีลักษณะทั้งหกสิบสี่ พร้อมบริบูรณ์ด้วยเอกอัครรัตนกัญญา ตั้งแต่อโททิสาภาคอเวจี ตราบเท่าถึงอุทธังคทิตภวัคคพรหมเป็นที่สุด มิได้มีเทพยดามนุษย์นารีใดจะเปรียบปาน อาจจะให้ซึ่งสุขทั้งสามประการ กล่าวคือ มนุษยสุข ทิพยสุข นิพพานสุข ด้วยพระอานุภาพแห่งพระราชธิดานี้เป็นแท้ พวกพราหมณ์ทำนายว่าจะทรงเป็นพระพุทธมารดา สมเด็จบรมกษัตริย์จึงตรัสถามว่า ธิดาของเราจะได้เป็นเอกอัครมเหสีแห่งบรมจักรพรรดิราธิราชในโลกนี้หรือ หรือว่าจะมีบุตรอันประสูติจากพระครรภ์เป็นองค์สัพพัญญูตรัสรู้พระปรมาภิเษกสัมโพธิ ให้ซึ่งนิพพานสุขแก่สัตว์โลกประการใด พราหมณ์ทั้งหลายจึงกราบทูลทำนายว่า พระราชธิดาแห่งพระองค์ จักเป็นพระพุทธมารดาโดยแท้ พระเจ้าชนาธิปราชได้ทรงสดับก็กอบด้วยพระปิติโสมนัสโดยยิ่ง จึงให้ทำพระอู่แก้วขจิตด้วยแก้วเจ็ดประการ กระทำมหาอุตสวอูฬารมงคล ในวันสุนทรนักษัตฤกษ์ อัญเชิญพระราชธิดาขึ้นพระอู่แก้ว แล้วถวายพระนามบัญญัติว่า พระสิริมหามายาราชกุมารี เหตุมีพระสิริรังสีอันรุ่งเรืองยิ่งนัก ครั้นจำเนียรภาคพระราชกุมารี ทรงพระวัยวัฒนา กับด้วยมหันตบริวารยศ กำหนดพระชนมายุได้สิบหกพระพรรษา มีพระสรีรรูปประภาปรากฏ แผ่ออกจากพระบวรกายรุ่งเรือง คารุวนาดุจจะมหาอัคคีขันธ์ อันปรากฏเหนือยอดบรรพตอันสูง ในเวลามัชฌันติการาตรี และทรงพระอุดมรูปกายินทรีย์อันงาม โดยยิ่ง หาหญิงอื่นในพื้นสกลโลกธาตุจะมีสิริวิลาสเสมอหามิได้
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।
शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।